กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยุวัฒน์ วุฒิเมธี อดีตอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน โดยมีแนวคิดสำคัญ ใช้เงินเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน ทำให้คนมีคุณธรรม ช่วยเหลือเกื้อกูลเอื้ออาทรกัน แบ่งปันซึ่งกันและกัน เกิดกระบวนการเรียนรู้การทำงานร่วมกันตามวิถีทางประชาธิปไตย รับฟังความคิดเห็นของเสียงส่วนใหญ่ เคารพในกติกา เกิดการเรียนรู้การบริหารจัดการเงินทุน และการจัดสรรผลประโยชน์ให้กับสมาชิก ทำให้ชุมชนมีแหล่งเงินทุนสำหรับการประกอบอาชีพ เป็นการฝึกให้คนได้พึ่งตนเอง มีวินัย มีสัจจะต่อตนเองและต่อกลุ่ม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมันคืออะไรหรอ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต หมายถึงการรวมตัวของคนในหมู่บ้านชุมชนของเราเอง เพื่อช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยการประหยัดทรัพย์ แล้วนำมาสะสมทีละเล็กทีละน้อยเป็นประจำสม่ำเสมอ เรียกว่าเงินสัจจะสะสม เพื่อใช้เป็นทุนให้สมาชิกที่มีความจำเป็น ความเดือดร้อน กู้ยืมไปใช้ในการลงทุน ประกอบอาชีพ หรือเพื่อสวัสดิการของตนเองและครอบครัว การดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาคน สอง เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจ สาม เพื่อพัฒนาสังคม เงินทุนของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมาจากไหน หนึ่ง เงินสัจจะสะสม สอง เงินสัจจะสะสมพิเศษ สาม เงินรายได้อื่นๆ สี่ เงินอุดหนุน คุณสมบัติของสมาชิก หนึ่ง เป็นประชาชนทุกเพศทุกวัยในหมู่บ้านชุมชน สอง มีรายได้และมีความสามารถในการส่งเงินสัจจะ สาม อาศัยอยู่หรือมีที่ทำกินอยู่ในชุมชน สี่ มีความสมัครใจและศรัทธาการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์ ห้า มีความเข้าใจหลักการ วิธีการ และวัตถุประสงค์ของกลุ่มออมทรัพย์ หก มีความรับผิดชอบและเสียสละ สมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมี สาม ประเภทคือ หนึ่ง สมาชิกสามัญ สอง สมาชิกวิสามัญ สาม สมาชิกกิตติมศักดิ์ มีหน้าที่ส่งเงินสัจจะสะสมเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอทุกเดือน เลือกตั้งคณะกรรมการบริหารกลุ่ม เข้าร่วมประชุมสามัญประจำปี มีส่วนร่วมในกิจกรรมกลุ่ม ให้ข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีแก่กลุ่ม กำกับ ตรวจสอบการดำเนินงานของกลุ่ม ให้ข้อมูลข่าวสารแก่เพื่อนสมาชิก และส่งคืนเงินกู้ตามกำหนด กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ดำเนินการบริหารโดยคณะกรรมการบริหารกลุ่ม สี่ คณะ ดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการอำนวยการจำนวน ห้าถึงเจ็ด คน สอง คณะกรรมการพิจารณาเงินกู้จำนวน สามถึงห้า คน สาม คณะกรรมการตรวจสอบจำนวน สามถึงห้า คน สี่ คณะกรรมการส่งเสริมจำนวนตามความเหมาะสม กิจกรรมของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต หนึ่ง ด้านการพัฒนาอาชีพและรายได้ สอง ด้านสวัสดิการต่างๆ สาม ด้านการพัฒนาธุรกิจของชุมชน สี่ ด้านการพัฒนาคณะกรรมการ สมาชิก กิจกรรมที่เกิดประโยชน์กับสมาชิกและประชาชน เช่น ศูนย์สาธิตการตลาด ยุ้งฉาง ธุรกิจประเภทอื่นๆ ได้แก่ โรงสีข้าว กิจการปั๊มน้ำมัน โรงงานผลิตน้ำดื่ม ประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์ หนึ่ง ส่งเสริมให้ประชาชนมีการออมเงิน และนำเงินไปใช้ในการพัฒนาอาชีพ โดยลดภาระการกู้ยืมเงินจากแหล่งอื่นๆที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูง สอง พัฒนาคนให้มีคุณธรรม ห้า ประการ คือ ซื่อสัตย์ เสียสละ รับผิดชอบ เห็นอกเห็นใจ และไว้วางใจซึ่งกันและกัน สาม ฝึกประสบการณ์บริหารเงินทุนให้กับบุคคลในชุมชน สี่ พัฒนาศักยภาพของคนในด้านต่างๆ เช่น การเป็นผู้นำและส่งเสริมประชาธิปไตยในชุมชน โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา คิด และแก้ปัญหาของตนเอง โดยวิธีการทำงานร่วมกัน